สวัสดีครับผม วันนี้เรามา อัปเดต ท้ายหมุนกันนะครับ ตอนนี้วาง วงเวียนแล้วนะครับ ฐานหมุนก็ ตั้งศูนย์เรียบร้อย เจอแน่นอนครับฤดูกาล68ท้ายหมุน ค่อยๆเฮ็ดไปครับผม ทำเอาเองครับ ก็จะทรงประมาณนี้ครับ ข้างหลังก็จะเป็น21นะครับเทอร์โบ อันนี้ ก็จะเอาออกนะครับแต่ตอนนี้ก็กำลังทำฐานอยู่ เดี๋ยวจะอัปเดตคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณครับ